ปลูกผัก เช็คราคาผัก สำรวจราคาผัก อัปเดตราคาผักวันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก กวางตุ้งใบ วันนี้ สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม กวางตุ้งดอก วันนี้ สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม กวางตุ้งไต้หวัน วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำดอก วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำดอกจีน วันนี้ ห้าสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำดอกเจดี วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีแต่งผล วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีไม่แต่งผล วันนี้ สิบเจ็ด บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีหัวใจ วันนี้ สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำม่วง วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม แขนงกะหล่ำปลี วันนี้ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม คะน้าต้น แก้ไข คะน้าต้น วันนี้ สามสิบหก บาทต่อกิโลกรัม คะน้ายอด วันนี้ สามสิบหก บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดขาวแต่งผล วันนี้ สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดขาวไม่แต่งผล วันนี้ สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดหอม วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดหางหงส์ วันนี้ สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดเขียว วันนี้ สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดแก้ว วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งจีน วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งน้ำมัด ยี่สิบห้า กรัม วันนี้ หกสิบ บาทต่อมัด ผักบุ้งไทยมัด สิบ กรัม วันนี้ สี่สิบ บาทต่อมัด ผักขึ้นช่าย วันนี้ หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม ต้นหอม วันนี้ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ต้นหอมญี่ปุ่น วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักชีฝรั่ง วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักชีลาว วันนี้ หนึ่งร้อยสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักชีไทย วันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม รากผักชี วันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบสะระแหน่ วันนี้ หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม ใบกะเพรา วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบกุยช่าย วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบโหระพา วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบแมงลัก วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ดอกกุ้ยช่ายขาว วันนี้หนึ่งร้อยบาทต่อกิโลกรัม ดอกกุ้ยช่าย วันนี้เจ็ดสิบบาทต่อกิโลกรัม ดอกหอม วันนี้แปดสิบบาทต่อกิโลกรัม ใบมะกรูด วันนี้ห้าสิบบาทต่อกิโลกรัม ใบชะพลู วันนี้ห้าสิบบาทต่อกิโลกรัม ต้นตะไคร้ วันนี้ยี่สิบแปดบาทต่อกิโลกรัม กระชายซอย วันนี้สี่สิบบาทต่อกิโลกรัม กระชายหัว วันนี้สี่สิบบาทต่อกิโลกรัม ข่าอ่อน วันนี้สามสิบแปดบาทต่อกิโลกรัม ข่าแก่ วันนี้ยี่สิบบาทต่อกิโลกรัม ขิงซอย วันนี้สามสิบบาทต่อกิโลกรัม ขิงหัว วันนี้หกสิบสามบาทต่อกิโลกรัม ขิงอ่อน วันนี้แปดสิบบาทต่อกิโลกรัม พริกขี้หนูสวน วันนี้สองร้อยเก้าสิบบาทต่อกิโลกรัม พริกกะเหรี่ยง วันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อกิโลกรัม พริกจินดาเขียว วันนี้หกสิบบาทต่อกิโลกรัม พริกจินดาแดง วันนี้เจ็ดสิบบาทต่อกิโลกรัม พริกซุปเปอร์ฮอตเขียว วันนี้หกสิบบาทต่อกิโลกรัม พริกซุปเปอร์ฮอตแดง วันนี้เก้าสิบบาทต่อกิโลกรัม พริกชี้ฟ้าเขียว วันนี้เก้าสิบบาทต่อกิโลกรัม พริกชี้ฟ้าแดง วันนี้เจ็ดสิบบาทต่อกิโลกรัม พริกยอดสนเขียว วันนี้หกสิบบาทต่อกิโลกรัม พริกยอดสนแดง วันนี้ห้าสิบบาทต่อกิโลกรัม พริกยำขาว วันนี้หกสิบบาทต่อกิโลกรัม พริกยำเขียว วันนี้หกสิบบาทต่อกิโลกรัม พริกยำแดง วันนี้หกสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม พริกหยวก วันนี้หนึ่งร้อยบาทต่อกิโลกรัม พริกหวานเขียว วันนี้หนึ่งร้อยสิบบาทต่อกิโลกรัม พริกหวานเหลือง วันนี้หนึ่งร้อยสิบบาทต่อกิโลกรัม พริกหวานเหลือง วันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัม พริกหวานแดง วันนี้หนึ่งร้อยสิบบาทต่อกิโลกรัม พริกเหลือง วันนี้เจ็ดสิบบาทต่อกิโลกรัม พริกไทยอ่อน วันนี้หนึ่งร้อยสามสิบบาทต่อกิโลกรัม ถั่วงอก วันนี้ยี่สิบบาทต่อกิโลกรัม ถั่วฝักยาว วันนี้ห้าสิบบาทต่อกิโลกรัม ถั่วพู วันนี้หนึ่งร้อยหกสิบบาทต่อกิโลกรัม ถั่วลันเตา วันนี้หนึ่งร้อยบาทต่อกิโลกรัม ลูกน้ำเต้า วันนี้สิบแปดบาทต่อกิโลกรัม บวบงู วันนี้สี่สิบบาทต่อกิโลกรัม บวบหอม วันนี้สามสิบบาทต่อกิโลกรัม บวบเหลี่ยม วันนี้ยี่สิบบาทต่อกิโลกรัม กระเจี๊ยบเขียว วันนี้ยี่สิบสี่บาทต่อกิโลกรัม ชะอม วันนี้ สามสิบ บาทต่อกรัม ดอกแค วันนี้ สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม มะรุมปอกเปลือก วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม มะรุมไม่ปอกเปลือก วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ฟักอ่อน วันนี้ สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม ฟักแก่ วันนี้ สิบสาม บาทต่อกิโลกรัม มะระขี้นก วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะระจีน วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือพวงเด็ดขั้ว วันนี้ หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม มะเขือพวงไม่เด็ดขั้ว วันนี้ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือม่วง วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือม่วงก้านเขียว วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือยาว วันนี้ สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม มะเขือลาย วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือลิง วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือสดิ้ง วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือไข่เต่า วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศท้อเขียว วันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศท้อแดง วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศท้อแดงปนเขียว วันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศราชินี วันนี้ เก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศสีดา วันนี้ สี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศเนื้อ วันนี้ เจ็ดสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเปราะ วันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเหลือง วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะละกอดิบ วันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม มะละกอฮอลแลนด์ วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะละกอแขกดำ วันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม แตงกวาเบอร์กลาง วันนี้ ยี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม แตงกวาอ่อน วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม แตงร้าน วันนี้ ยี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม แตงไทยอ่อน วันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม แตงโมอ่อน วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ฟักทองคางคกเบอร์เล็ก วันนี้ สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ฟักทองคางคกเบอร์กลาง วันนี้ สิบหก บาทต่อกิโลกรัม ฟักทองคางคกเบอร์ใหญ่ วันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ข้าวโพดฝักอ่อน วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักกระเฉดมัดสิบกรัม วันนี้ หนึ่งร้อย บาทต่อมัด ผักปลัง วันนี้ สามสิบ บาทต่อกรัม ผักสลิด วันนี้ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักหวานบ้าน วันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักหวานป่า วันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม หัวปลี วันนี้ สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ใบบัวบก วันนี้ สามสิบห้า บาทต่อกรัม สายบัวลอก วันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม หน่อไม้ฝรั่งเกรด เอ วันนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม หน่อไม้ฝรั่งเกรด บี วันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม หน่อไม้ฝรั่งเกรด ซี วันนี้หนึ่งร้อยบาทต่อกิโลกรัม หัวไชเท้าวันนี้ยี่สิบห้าบาทต่อกิโลกรัม หอมแดงไม่ตัดจุก วันนี้แปดสิบบาทต่อกิโลกรัม กระเทียมไทยเบอร์เล็ก วันนี้หนึ่งร้อยสามสิบบาทต่อกิโลกรัม กระเทียมไทยเบอร์กลางวันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทต่อกิโลกรัม กระเทียมไทยเบอร์ใหญ่วันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัม แครอท วันนี้ยี่สิบห้าบาทต่อกิโลกรัม หอมหัวใหญ่วันนี้สี่สิบห้าบาทต่อกิโลกรัม มะนาวเบอร์เล็ก วันนี้สองร้อยห้าสิบบาทต่อหกร้อยลูก มะนาวเบอร์กลาง วันนี้สามร้อยห้าสิบบาทต่อห้าร้อยลูก มะนาวเบอร์ใหญ่ วันนี้หกร้อยห้าสิบบาทต่อสี่ร้อยลูก เห็ดกระด้าง วันนี้สองร้อยบาทต่อกิโลกรัม เห็ดขอนขาว วันนี้หนึ่งร้อยแปดสิบบาทต่อกิโลกรัม เห็ดนางฟ้า วันนี้แปดสิบบาทต่อกิโลกรัม เห็ดนางฟ้าภูฐาน วันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อกิโลกรัม เห็ดนางรม วันนี้เจ็ดสิบบาทต่อกิโลกรัม เห็ดนางรมหลวง วันนี้เจ็ดสิบบาทต่อกิโลกรัม เห็ดฟางเบอร์เล็ก วันนี้แปดสิบบาทต่อกิโลกรัม เห็ดฟางเบอร์กลาง วันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทต่อกิโลกรัม เห็ดฟางเบอร์ใหญ่ วันนี้หนึ่งร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม เห็ดหอมสด วันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อกิโลกรัม เห็ดหูหนู วันนี้แปดสิบบาทต่อกิโลกรัม เห็ดหูหนูขาวแห้ง วันนี้สามร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัม เห็ดหูหนูดำแห้ง วันนี้หนึ่งร้อยแปดสิบบาทต่อกิโลกรัม เห็ดเข็มทอง วันนี้ห้าสิบบาทต่อกิโลกรัม มะกรูดเบอร์เล็ก วันนี้สองร้อยบาทต่อห้ากิโลกรัม มะกรูดเบอร์กลาง วันนี้สองร้อยหกสิบบาทต่อห้ากิโลกรัม มะกรูดเบอร์ใหญ่ วันนี้สามร้อยบาทต่อห้ากิโลกรัม จบการรายงานสรุปราคาผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตร ขอขอบคุณข้อมูลมาณที่นี้ด้วยนะครับ ท่านใดเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์โปรดช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ